และผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับเย็นวันอาทิตย์นะครับเป็นคลิปปิดท้ายแล้วครับนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Honda Civic นะครับเป็นตัว FK นะครับเป็นรุ่น RS นะครับตัวนี้จะเป็นสีรมดำและตัว Minor Change นะครับล้อตัวนี้นะครับผมเทิร์นมากับคุณลูกค้านะครับก็คือเปลี่ยนนะครับจาก Civic FC นะครับหมายถึงรถ Civic FC นะครับเปลี่ยนนะครับจากล้อตัวนี้เนี่ย นะครับเป็นล้อ FE นะครับตัว EHEV นะครับก็เลยถอดล้อตัวนี้ออกอัพจาก 17 เป็น 18 นะครับล้อตัวนี้นะครับถ้าเอาตรงรุ่นเลยก็คือ FC FK แหละตัวท็อปเอาไปใส่ได้นะครับล้อสีแท้หายาก นะครับลายนะครับของเขานะครับจะเหมือนกับ Civic FC Cat ตัว RS ที่เป็นล้อหน้าเงานะครับตัวนี้เป็น Minor Change นะครับจะเป็นล้อหน้ารมดำหรือที่เขาเรียกสีชา นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับก็จะมี ตานะครับ Honda Motor นะครับ Honda Motor นะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณอ่องนิดนึงนะครับพอดีมีลูกค้าอยู่หน้าร้านเป็นนะครับก็จะเป็นล้อที่มีตา Honda Motor นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ17นะครับกว้าง7นิ้วนะครับ Offset อยู่ที่45นะครับ Offset อยู่ที่45นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับล้อแท้เลยนะครับผมให้ดูก่อนนะครับ สวยงามชัดเจน นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ Honda แท้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นล้อ5รู114.3นะครับเพราะ Honda ถ้าเป็นประเภท5รูก็จะมี5รูอยู่ระบบเดียวนะครับใส่ได้กับรถ Honda Accord Civic CRV HRV Stream Step Wagon ใส่ได้หมด นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะสนใจสอบถามได้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับก็ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับหรือ21มา200เมตร ไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ